ด้วย เด้อคนสวยผู้ยืนยิ้ม แสงตามาฝากผู้บ่าวหน้าขาวขาวหุ่นดองแดง ยืนแย่งถ่ายไม้ผู้ใดห้อย หันมาเชียร์อยู่โลไว้ สิลำกอมขัดยามเหงา หาลำเก่าบัดยามอัน ถ้าคนผ่านเอ หรือใคร หอน พี่น้องทั่วไทยโปรดจงเมตตาป้านี้รักคนคนนี้นิดเดียวแต่ให้นานนานอย่าเพิ่งลืมผมฝากไว้ในความต้องการให้รักผมนานๆหนุ่มอีสานสิบนิ้วขอบคุณ ทุ่งบ้านป่าเกิดมาทำกลางสายลมเป็นสาบคนต้มนั้นยังเป็นตัวเป็นตน ถึงขัดหลังเก่ายังมีคุณชมพี่น้องช่วยกันคำจุนไม่ลืมคุณแฟนไปแล้ว มองดูหน้าไปตามหมอลำคืออายจักหน่อยสาวได้มันไปเอาสาวบางยีน้ำสาวกุกคำมาใหญ่อีสานขอวันวานไปเมืองไทยบอกมันล้อมาซุ้มมือส่งให้ผมลำโบไปหน้าเอครับน้อยหน้ามนคนนี้ หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ลูกบัดแดนเราไม่เล่าไม่รอคงไม่สนใจแม่นบอคงไม่สนใจแม่นบอลูกไม่หล่อไม่มีค่า ก็วอนคนงามที่ตามน้องผมต่อไป ฝากชื่อเอาไว้กับอ้อมใจเองคง ร้องขึ้นที่ไรก็ได้ชื่นชมให้ชัวเชื่อแต่ผมพี่ยงอย่าได้อายคน วอนลูกหวานก็ตามน้ำยายคนหวานคนผู้แฟนคำของซอยอยู่สู้ให้เมืองเสียงบอกข่าวมือเบาตีลมเสียงบอกคมคือกระลำอายพอเป็นเงาเขียนขาดคือมีมันคู่กับแม่บ่เป็นเวทใส่มือใส่คอลูกใส่และใส่คอลูกบ่รอน้องคุณคนกลุ่ม ซอยเชียร์อยู่ แม่เด้อ ขอบคุณครับ น้องยูโรนะครับนักร้องที่ผ่านการออดิชั่นนะครับมาทดสอบระบบเสียงอ่ะน้องโซเฟียมาลูกมา นี่โซเฟียพี่น้องหลายผู้หลายคนในรายการซูเปอร์เทนนะครับที่น้องอุ้งอิงไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับตอนนี้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยเป็นโซเฟียเพชรบ้านแพงแล้วบัดที่นี้
จับมือนะจ้า
ฮอนกอดคอยกอดครูยอดรวย มา
จับมือนะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนนท์จะเป็นคนเล่นกีตาร์ให้ เออ
เฮ้ยเงินเงินไหลเงินไหลมาเงินติดมือ
นอนให้เออ เขาเรียนรู้
ติดตามตลอดเลยจ้า
มาเป็นพิเศษเลย มาห้อยกอดมาอาจารย์มา
อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
สาวลูกครึ่งอังกฤษนะครับสาวลูกครึ่งอังกฤษ สิบเอ็ดขวบนะครับสิบสอง
ลมลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอยใจลงลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากการงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา มีนางเบิ่งบนสงเฮือมองเก่ามองสองเฮานัดกันมันมา ย คำบายสั่งเสียงดังก้องอยู่วอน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  หัวใจเสื่อนห่วงหา วอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะทินนาถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา พรได้พร คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ ผู้บ่าวอดใจละรออีกสักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจังหัวกันโนเฮา น้องสิฝา คืนถิ่น กระถิน
ให้ทิปข้างล่างนะครับให้ทิปข้างล่าง
หัวใจเสื่อนหวัง ยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบอกเคยลืมมากะทินนะถึงกินสตอฟักใหญ่ อยากกินมากสตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา พรนายพร พรหูเบาเอาไว้ สั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโหยมายังเด็กผู้บ่าว ละรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่าปีสิมาจังพอกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่น กระถิน